สวัสดีครับ กระผมนายกนภัทรจันทร์กุลนะครับรหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการป้องกันและเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้บ้านนะครับ สาเหตุการเกิดของไฟนะครับ มันเกิดได้ สาม อย่างหลักๆนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ออกซิเจน สอง นะครับ ความร้อน สาม เชื้อเพลิง ถ้ามี สาม อย่างนี้มารวมกันก็จะเกิดเป็นไฟขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในบ้านนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ สาเหตุของไฟไหม้นะครับ มักเกิดจากหลายๆปัจจัยนะครับ ตัวอย่างเช่น ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ การที่จุดไฟหรือมีเปลวไฟไว้โดยที่ไม่ได้มีคนดูแลนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดหรือสายไฟที่ชำรุดนะครับ ก็อาจจะเกิดไฟหรือเปลวไฟขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสาเหตุก๊าซ ทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดเหตุไฟไหม้ภายในบ้านของเรานะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือหมั่นตรวจสอบสายไฟนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ให้ดูเป็นประจำนะครับ แล้วก็หลังใช้งานเสร็จให้ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ ถ้าเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด สายไฟชำรุดให้ดำเนินการรีบเปลี่ยนทันทีนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ อันตรายที่จะมาถึงตัวเราได้นะครับ สองนะครับ ระมัดระวัง สองนะครับ คือระมัดระวังการใช้แก๊สหุงต้มนะครับ หรือการใช้เตาแก๊สอะไรต่างๆนะครับ คือเวลาเราใช้เสร็จเราต้องปิดนะครับ หัวหมุนมันให้สนิทนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากครับ มันสามารถทำให้เกิดการรั่วไหลของก๊าซหุงต้มได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือหมั่นตรวจเช็คเตาแก๊สของเรานะครับ แล้วก็สายแก๊สนะครับ ว่ามันมีรอยรั่วไหลที่มันจะทำให้ก๊าซหุงต้มมันรั่วไหลได้หรือเปล่านะครับ อย่างต่อมานะครับในการป้องกันคือการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอัคคีภัยนะครับ อย่างเช่นเครื่องตรวจจับควันนะครับ เครื่องปล่อยน้ำอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือมันจะปล่อยน้ำอัตโนมัตินะครับ เราจะติดไว้บนฝ้านะครับ ตามไล่ตามคานนะครับ เมื่อเกิดควันขึ้นมาจุดไหน เครื่องนี้มันก็จะทำงานและปล่อยฉีดน้ำออกมาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือถังดับเพลิงนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันจำเป็นมากนะครับ ที่ควรที่จะมีไว้ทุกบ้านนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดตอนไหนนะครับ เราควรจะมีถังดับเพลิงไว้และเรียนรู้วิธีการใช้งานนะครับ และต่อมาก็คือการซักซ้อมแผนนะครับ อันนี้คือก็ควรที่จะทำนะครับ บ้านไหนที่มีสมาชิกในบ้านค่อนข้างจะเยอะก็ควรที่จะมีการเตรียมการเตรียมแผนนะครับ เวลาที่มันเกิดเหตุอะไรเราจะได้ ป้องกันได้ทันทีนะครับ แล้วก็ทางหนีไฟฉุกเฉินนะครับ ทางหนีไฟเราก็ควรจะมีนะครับในแต่ละบ้านว่าถ้าเราเกิดตรงนี้ปุ๊บเราควรจะหนีไปทางไหนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการป้องกันนะครับ เมื่ออุบัติเหตุหรือเหตุ อัคคีภัยมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงนะครับ
เอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้อาคาร หนึ่ง ตั้งสติพยายามตั้งสติให้ได้ สอง พยายามดับเพลิงโดยเร็วเมื่อเพลิงอยู่ในระยะเริ่มต้น สาม หากไม่สามารถดับไฟได้ให้รีบออกจากห้องพร้อมปิดประตูให้สนิท สี่ กดสัญญาณแจ้งเตือนโทรแจ้งเหตุไฟไหม้ดับเพลิง ห้า ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดให้ใช้บันไดหนีไฟเท่านั้น หก หากไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวให้เกาะกลุ่มกันเอาไว้ เจ็ด ทำตัวให้เปียกหาผ้าชุบน้ำปิดปากปิดจมูกหรือหาผ้าห่มชุบน้ำแล้วห่มตัว แปด มองหาอุปกรณ์ส่องสว่างไฟฉายหรือแท่งเรืองแสง เก้า ถอดอุปกรณ์นำความร้อนออกให้หมดเป็นนาฬิกาแหวนเข็มขัดหรือสร้อยคอของคุณ สิบ ก้มตัวลงต่ำและคลานไปกับพื้น สิบเอ็ด สัมผัสบานประตูทุกครั้งก่อนเปิด สิบสอง กลิ้งตัวเพื่อดับไฟ สิบสาม มีแผนการหนีไฟเผื่อไว้หลายๆเส้นทาง สิบสี่ ออกจากห้องไม่ได้ปิดประตูไว้หาผ้าชุบน้ำมาอุดบริเวณขอบบานประตูและให้เรียกขอความช่วยเหลือผ่านหน้าต่างหรือระเบียง
เราทุกคนควรจะมีสตินะครับ อยู่ตลอดเวลาในการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ ไฟไหม้สามารถเกิดได้ แต่ถ้าเรารู้วิธีการป้องกันและเอาตัวรอด เราก็จะสามารถต่อสู้กับมันได้ครับ สำหรับการนำเสนอแนวทาง ของผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ